Make it clap. Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
ครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยคีน้อยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนการลากหัวนะครับผมแบบ ใหม่เลยนะครับผมแบบใหม่ลากง่ายกว่าลากลงลากขึ้นนะครับผมของไอ้เจ้าปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมหรือและก็ลูกซองเก่านะครับผมอ่ะประเภทลูกซองนะครับผมน่าจะทำได้ได้หมดเลยนะครับผมอ่ะก็จะมาสอนกันในคลิปนี้เลยนะครับผมว่ามีเทคนิคอะไรนะผมก็ไม่ยากนะผมแต่มันลากง่ายกว่าลากลงลากขึ้นนะครับผมอ่ะก็จะวิธีคล้ายๆกันนะผมแต่มันจะง่ายกว่านะผมอ่ะ ก็ อันดับแรกนะครับผมเราไป ดูที่การวางเป้ากันเลยนะครับผมไปที่การวางเป้าก่อนนะครับผมก่อนที่จะยิงปืนอะไรก็ต้องไปที่การวางเป้านะครับผมอ่ะถ้าเราวางเป้าผิดนะผมมันก็จะไม่ติดหัวนะผมอ่ะไปดูที่เป้าตัวนี้นะผมผมจะ สังเกตเป็นศัตรูนะผมอ่ะเป้าจะเป็นศัตรูนะครับผมอ่ะวางเป้าประมาณใต้เท้านะครับผม อ่ะวางเป้าใต้เท้านะผมแนะนำให้วางใต้เท้านะครับผม อ่ะใต้เท้าหรือ บริเวณหน้าอกนะครับผมอ่ะแต่แนะนำเลยนะผมให้วางใต้เท้าลองลองวางใต้เท้าดูนะครับผมอ่ะ อ่ะแต่อย่าให้มันไปล็อกที่ขานะผมอย่าให้เป้าสีแดงไปล็อกที่ขานะครับผมมันจะลากไม่ขึ้นนะครับผมให้วางเป้าขาวนะผมอ่ะใต้เท้านะครับผมอ่ะวางใต้เท้านะผมแล้วก็ลากนะผมให้เป็น ตัว J หรือตัว U นะครับผมอ่ะตัว J หรือตัว U นะผมลากยังไงนะผมอ่ะสังเกตที่ปุ่มยิงผมเลยนะครับผม อ่ะมันจะเป็นตัว J นะครับผมอ่ะมันจะเป็นตัว J หรือตัว U นะครับผมอ่ะให้จินตนาการนะผมอ่ะจินตนาการว่ามันเป็น ให้ คล้ายเราวาดรูปนะครับผมอ่ะแล้วก็มาลากให้เป็นตัว J หรือตัว U นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะผมน่าจะเข้าใจนะครับผมอ่ะแล้วผมจะไป ทดสอบใน โหมดฟรีสไตล์นะครับผมจะไปยิงให้ดูนะครับผมแล้วก็จะไปสอนนะครับผม trick เล็กน้อยๆนะครับผมฮะก็ไปที่ ไปที่โหมดฟรีสไตล์เลยนะครับผมไปกันเลยนะครับผม อ้าวนะครับผมก่อนที่จะไปนะครับผมฝากกดไลค์ subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมอ่ะ กดไลค์กดติดตามอย่าลืมนะครับผมกดให้ด้วยนะครับผมอ่ะก็ไป รับชมเลยนะผมจะสอนนะผมในโหมดฟรีสไตล์นี่ครับผมไปกันเลย ก็มาที่โหมดฟรีสไตล์กันที่เรียบร้อยแล้วนะผมมาที่ดูที่ตัวอย่างแรกเนี่ยครับผมสังเกตที่ปุ่มยิงผมนะครับผมผมจะลากเป็นตัว J หรือตัว U นะครับผมอ่า อ่าลากเป็นตัว J แล้วก็ตัว U นะครับผมให้จินตนาการครับผมให้จินตนาการครับผมอ่า ประมาณนี้นะครับผมอ่าไม่มีอะไรมากครับผมแค่ลากให้มันเป็นตัว J นะครับผม หรือตัว U นั่นเองนะผมสังเกตที่เป้านะครับผมผมจะลากแบบเหวี่ยงไปนะผมนี่ผมลากเหวี่ยงคล้ายๆตัวตัว U บางทีก็คล้ายๆตัว J นะครับผมอ่ะ จังหวะที่ดันขึ้นให้ดันดันขึ้นนะผมไม่ต้องแรงมากก็ได้นะครับผมอ่ะ อ่ะดันขึ้นไม่ต้องแรงมากก็ได้นะผมอ่ะการวางเป้าแบบตัว J นะครับผมหรือตัว U นะครับผมอ่ะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับผมอ่ะผมก็ลองใช้แล้วนะผมและมันช่วยในการตั้งไอวอลด้วยนะครับผมมันจะตั้งไอวอลเร็วขึ้นนะผมเพราะว่าเรานะครับผม ลากไม่สูงนะครับผมอ่ะเราลากมันมันไม่มันไม่ดีดขึ้น ฟ้านะครับผมอ่ะแล้วก็สามารถแบบ ปัดหน้าจอลงมาง่ายๆแล้วก็มาตั้งไอวอลได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะผมสังเกตที่ผมผมลากไม่แรงไม่แรงเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเทคนิคนะครับผมอ่ะการวางเป้าก็ใต้เท้านะครับผมประมาณใต้เท้าหรือ กลางหน้าอกนะครับผมอ่ะขึ้นไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ก็ ถ้าใครชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมอ่ะเจอคลิปหน้าครับผม ก็ไปชมไฮไลท์กันเลยนะครับผมไปกัน
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to idolize it. In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies while am I getting all the penalties? I wanna talk about us without talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Well, I pray for the rain when our skies were blue. I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to idolize it. In my eyes, I reach the sky. Tell me if I'm lost in all the days it took. I gave it all I had without a second look. And I need breathing room if